ฉันได้เจอหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่ง ซึ่งหน้าปกของมันมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับปีศาจ และตัวหนังสือด้านในก็เป็นเรื่องราวที่ชั่วร้ายที่สุดที่ฉันเคยอ่านมา ฉันว่ามันคงเป็นไอเดียที่ไม่ดีแน่ๆที่ได้เริ่มอ่านมัน แถมฉันยังรู้สึกถึงตัวตนประหลาด ที่ชั่วร้ายรอบๆตัวด้วย ฉันควรจะไปดูลินดาซะหน่อย ว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง นี่คือเรื่องราวของหนังสือปีศาจที่ฉันได้เจอ The Book เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม The Book นะครับ หนังสือปีศาจครับ เรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ไปเจอหนังสือประหลาดที่มีสัญลักษณ์ซาตาน ข้อความที่ชั่วร้าย เขาเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นหัวหน้า แต่ว่าตอนนี้อ่านไปอ่านมารู้สึกถึงตัวตนประหลาด รู้สึกถึงบรรยากาศที่มันเปลี่ยนไป มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ เขาเลยต้องการจะไปเช็คถึงลินดาครับ ลินดาคือเลขาคนใหม่ของเขา ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นตายร้ายดีไงบ้าง เขาบอกว่ากด F เปิดไฟฉายนะเมื่อคุณมีคลิกขวาซูม ชิปวิ่ง มีกุญแจด้วยอ่ะ ฉันยังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้ กุญแจห้องเก็บของนะครับ จำไว้นะ กุญแจอยู่บนเครื่องกดน้ำอือหือ ด้านนอกท้องฟ้า วิปริตแปรปรวนทันใด เอาละครับ โอ้โห เปิดปิดไฟเพื่อ โอ้ my god ลินดา บอกกุญแจอยู่บนเครื่องนี้อ่ะ แต่มันหยิบไม่ถึงนะสิ เสียง เสียงผู้หญิงร้องไห้นะครับ ผมได้ยินเสียง ไอ้เหี้ยนั่นเลือดปะ จากห้องนี้นะครับ เฮ้ย มึงมาจุดเทียนอะไรเนี่ย ลินดา คุณทำอะไรในส้วมเนี่ย ลินดา คุณโอเคหรือเปล่า คุณอยู่นั้นหรือเปล่า ลินดาไม่ตอบครับ เราเลยเข้าห้องข้างไปนั่งเป็นเพื่อนเธอ อะไรอ่ะ เส้นอะไรดำๆ เฮ้ย ช่วยฉันด้วย ห้องใต้ดิน นี่มึงอย่าบอกว่าลินดาโดนดูดลงส้วม ผมเลยหยิบ อะไรเนี่ย ภาษาอะไรไม่รู้ครับ Horror ครับ Is end here the end is here ครับ จุดจบมาถึงแล้ว แล้วอยู่ดีกระจกก็เบี้ยวไปเลยฮะ Oh my god ก่อนจะไปห้องเก็บของข้างล่างอะนะ เฮ้ย อ๋อ กูเอางัดเข้าไปเหรอเนี่ย เชี่ยตกใจเลย Went to the bathroom will be back เนี่ย ลินดาบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวกลับมา แต่เธอไม่กลับมาแล้วครับ อะไรอ่ะ เขาบอกว่าให้เว้นระยะห่างนะครับ เพราะว่ามีกรณีการติดเชื้อกันอยู่ด้วย โควิดปะเนี่ย นี่ก็ตีสองแล้วทำไมไม่กลับบ้านกันวะ Never give up นี่คือสิ่งที่ลินดาแปะโน้ตให้ตัวเอง Push กดปุ่มแล้วมีอะไรเกิดขึ้นวะ Max Horror คือเป็นบริษัทเล็กๆที่ทำงานอยู่สองคนนะครับ เนี่ยเปิดประตูแล้ว แต่ว่า ผมว่าเราควรหาของจากห้องเก็บของก่อนนะครับ ยังไม่ต้องใช้ตอนนี้ ทำไมไม่ใช้ตอนนี้ ไม่ใช้ตอนนี้ใช้ตอนไหน ต้องใช้แล้วไหม แฉลงนี่เก็บขึ้นมาใช้ซ้ำไหม เผื่อเจออะไรอ่ะ ไม่รอบคอบเลยนะ โอ้ my god ตอนแรกนึกว่าเล็ก ไม่เล็กแฮะ เชี่ยเนี่ย โทรศัพท์ดังอ่ะ เออ เหมือนกู ได้ความรู้สึกว่าแบบกำลังเผชิญหน้ากับหนังผีแนว Drag Me to Hell อะครับ ที่แบบว่า sound effect กระแทกแรงๆ แล้วผีแบบผีดุๆ อะไรวะ แล้วโทรศัพท์ก็ไม่มี โทรศัพท์อยู่ห้องกูปะเนี่ย ใช่ไหม ใครโทรมาวะ สองหกหกแปดศูนย์เก้า มิสเตอร์ไวท์ <sighs> ต้องใช้แล้วมั้ง ห้องเก็บของนี่ก็ยังเปิดไม่ได้เนาะ นี่ไง Find the storage key ซึ่งกูรู้อยู่แล้วไงว่าอยู่นี่ แต่มันบอกยังไม่ต้องใช้ตอนนี้อ่ะ อ่ะ กูกลับไปห้องเก็บของก็ได้ ห้องเก็บของแย่มากครับ เปิดไม่ได้แล้วไอ้ห้องที่มีมือออกมาเนี่ย แล้วนี่อะไร What the fuck is that อะไรครับเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ มึงเอาอะไรมาไว้ในนี้เนี่ย ออฟฟิศไม่ใช่เหรอ เนี่ยนะ ได้วิ่งแน่เลยเนี่ย โอ้โห ใหญ่ไปแล้ว ออฟฟิศมึง มันมืดเกินไป ฉันต้องใช้ไฟฉายในล็อกเกอร์ฉัน ถ้าฉันอยากใช้ลิฟต์ฉันต้องปิดพลังงานก่อน เอ้ยไม่ใช่ ฉันต้องเปิดพลังงานก่อน ขวานเนี่ย เอามาใช้ได้ไหม แม่งทะลุออกมาแน่เลยรอบนี้ ขากลับ วิ่งดิ ล็อกเกอร์กูอยู่ไหนเนี่ย ไฟฉายในล็อกเกอร์ ไฟฉายในล็อกเกอร์ ต้องเข้า storage แล้ว ได้แล้ว บันไดก็ต้องหยิบ ล็อกเกอร์ hand truck กูใช้ไอ้นี่ทำไมเนี่ย ไอ้รถเข็น What the fuck is นี่ตกใจหมดเลย ต้องใช้กับอีนี่แหละมั้ง อีนี่แหละ มันมีกุญแจอยู่อ่ะ นี่ไง ฮึได้แล้ว ไฟฉาย มึงเอาสร้อยมาด้วยดิ สร้อยพระเยซูอ่ะ คนหาอะไรวะ เอากุญแจไปซ่อนหลังตู้กดน้ำ ต้องเปิดพลังงานไหมอ่ะ จะได้ใช้ลิฟต์ได้ ใช้ลิฟต์นี่หมายความว่ามึงมีมากกว่าหนึ่งชั้นเหรอ ไม่ควรนะ ผมนี่เปิดไฟฉายมาเลยครับ เชี่ยนี่คืออะไรวะเนี่ย มืดมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ my gosh ห้องพลังงาน ใช่ไหม ใช่ไหม ตู้เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม อ้าว คันโยกหายไปไหน <laughs> คนบ้าอะไรนะ ที่จะไม่เอาคันโยกมาไว้ตรงตู้สับ ไอ้เหี้ยนั่นอะไร พื้นที่ถูกปิดห้ามเข้า ไม่เข้าก็แย่แล้ว กูต้องหากัน โอ้ย กูไปอ่านหนังสืออะไรเข้ามาเนี่ย ใครจุดเทียนอีกแล้วเนี่ย แต่ว่าลินดาอยู่ห้องใต้ดินนะ เราก็ต้องมาช่วยอ่ะ โอ้ไม่ ลินดา ลินดา ฉันต้องไปจากที่นี่ ใช่ใช่ ฉันต้องไปจากที่นี่ ฉันต้องขึ้นลิฟต์ ฉันไปสับสวิตช์แล้วขึ้นลิฟต์ แย่แน่ๆฉันจะสับสวิตช์แล้วขึ้นลิฟต์ เปิด power รีบไป let's go เนี่ยลิฟต์ กดแล้ว กดแล้ว ลิฟต์มาแล้ว เข้าลิฟต์แล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่นะ ขอบคุณที่เล่น ขอบคุณที่ดู ลาแล้วครับ สวัสดีครับ